มากินยาแล้วมากินยาแล้วพี่จิกอ มากินยา เมื่อพี่จิกอเห็นยา อาการของพี่จิกอจะเป็นอย่างไร2 เม็ดอาครับ2 เม็ดโอ้โห กระโดดเลยกระโดดงับยากระโดดงับยา โอ้โหพี่กอชอบยามากแต่ไม่กินนะครับเลียมือครับ พี่กอชอบยามาก มา มากินยา อาการของพี่จิกอเมื่อเห็นยาพี่จิกอดีใจ พี่จิกอโอ้โหเลียโอ้โหเลีย2 เม็ดเองอ้าปากไม่ต้องพันหัว อ้าปากอ้าปาก มากินยาครับอ้าปากเร็ว โอ้โหอ้าปากอ้าปากอ้าปาก โอ้โหอ้าปากอีกแล้ว อาการของพี่จิกอก็จะเขินหน่อย ไม่กล้ากินยา ต้องให้เจ้านายป้อนมาเดี๋ยวป้อน โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวป้อนโอ้โห อาการของหมา ที่อยากกินยา หรือเปล่าก็ไม่รู้หนีไปแล้ว หันหน้ามาพี่จิกอ มากินยาเร็ว เร็ว อ่ะ โอ้โหอยากกินงับอ่ะงับงับงับ งับ งับ โอ้โหดีใจอ่ะอ้าปากเร็ว 2 เม็ดเอง2 เม็ดเอง กินหมดแล้วพี่กอเก่งจัง โอ้โห ยา2 เม็ดพี่กอเก่งจัง อาการเป็นไงบ้างครับ รู้สึกดี รู้สึกดี ชื่นไหม หันหน้ามาหน่อยเร็ว อะไร ให้พี่เต่าไปอยู่เป็นเพื่อน พี่เต่า เต่าของพี่จิ๊กขอ กินยาเสร็จเรียบร้อยแล้วนอนได้ นอนได้ นอนได้ ไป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 ไหนเข้าที่เข้าที่เข้าที่เลยเข้าที่เลย เข้าที่ไปเข้าที่ ไปเข้าที่ไปเข้าที่เออเข้าที่เข้าที่ เข้าที่เข้าที่ ขอจะไปไหน ขอจะไปไหนคะ ไปไม่ได้นะคะพี่ขอ ไปไม่ได้ค่ะเข้าที่แล้วเจ้านายจะนั่ง เข้าที่เลย เฮ้ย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 ตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ นั่งลงนั่งลง ไปเข้าที่ ไปเข้าที่ ไปเข้าที่ไปเข้าที่ ไปเข้าที่ ไปเข้าที่ ระวังขาเข้าที่เข้าที่เลยเข้าที่เลย เข้าที่เข้าที่เข้าที่ โอเค เข้าที่ กะ กอ อะไรกัดหางพี่กอ นอนเลยนอนเลย